พูดถึงข้อเสียในการแต่งงานกับคนญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง ถ้ามีก็บอกทั้งหมดได้เลย
เราเราต้องซักผ้าเช็ดตัวทุกวัน
อื ม จริงป่ะ
อืม
ซักผ้าเช็ดตัวทุกวัน
คือเหมือนแบบอาจจะไม่ได้ซักทุกวันแต่ต้องเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวบ่อยๆ
จริงป่ะ
อื
อืม
ม
แฟนเราซกมกมาก สกปรก
เนาะ
ใช่นางมีความรู้สึกนางคติประจำใจก็คือสกปรกก็ไม่ตาย
สกปรกก็ไม่ตาย
ก็ไม่ตายก็คือก็คือไม่ตายอะ
อ่าอ่าอ่า
คือจะสกปรกก็อยู่ได้ก็แค่
อ่าอ่า
อืม
สกปรก
อ่า
ไม่ว่า
ก็ไม่ได้ทำให้
อ่าอ่า
จะสกปรกหรือสะอาด
ตาย
อ่า
นึกออกปะ
อ่า
คือแบบถ้าจะใส่ชุดซ้ำๆซ้ำๆกันเหมือนไม่อาบน้ำเจ็ดวันก็ไม่ตาย
อ่าก็เลย
ก็ก็ what's the point ก็จะทำทำไมมันไม่มันไม่ได้สำคัญ
อ๋อ
นึกออกปะเมื่อก่อนตอนมาแต่ว่าตอนนี้นางดีขึ้นเยอะมากเราเราอะเป็น โอ ซี ดี เว้ยเราต้องแบบสะอาดเราเป็นคนชอบสะอาดเออแล้วแบบเมื่อก่อนถ้าแบบเข้าบ้านมาสิ่งแรกต้องล้างมือ
อ่า
ใช่เราจะแบบบังคับเมื่อก่อนนางจะแบบชิลมากไม่ซีเรียสแต่ว่าตอนนี้นางดีขึ้นเยอะตอนนี้ก็เริ่มสะอาดขึ้นมานิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
ใช่นิดนึงใช่
ไม่แต่ว่า เราไม่ได้ซักผ้า ขนหนูทุกวันนะไม่ได้หมายความว่าแฟนเราสะอาดนะก็เป็นคนสกปรกประมาณนึง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องผ้าเจ็ดตัวนี้คงจะ
ต้อง
ช่วงแรกๆ
ต้องเปลี่ยนชุด
ต้อง
ใช่แต่
อ๋อ
อืม
ว่าตอนเนี้ยได้ปรับทัศนคติแล้วว่าใช้ซ้ำได้
เหรอ
อื
อ๋อ
ใช่
ม
คนญี่ปุ่นอ่ะแบบมันจะมีความแบบกลับมาบ้านเราก็เปลี่ยนชุดใช่ไหม
อืม ใช
อืมอืมอืม
แล้วก็จะแบบชุด่ทำงานแขวนอะไรเงี้ยก็แบบ
อืมอืมอืม
แล้วพอเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะก็คือสามารถแบบขึ้นไปนอนบนเตียงได้อะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งเราอ่ะ เปลี่ยนชุดก็ไม่ได้แปลว่าเธอสะอาดหรือว่าจิตใจเธอสะอาดไม่ต้องอาบน้ำก็ได้อันนั้นอะไม่ใช่ไม่ได้
เอออันนี้ก็อืม
อ๋อ
คือน้ำผึ้งอาจจะเป็นแบบ ถ้าจะเข้าห้องเข้าห้องนอนอ่ะยังไม่อาบน้ำก็ได้แต่ถ้าเธอจะขึ้นเตียงนอนในฟูตงหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
เราต้องอาบน้ำ
เธอจะต้อง
อาบน้ำ
ก่อน
อาบน้ำ
ก่อน
เออ
ก่อน
อันนี้ก็จะเราอันนี้นี่คุยมาตั้งเยอะนะไม่มี
อาบน้ำเขาก็อาบน้ำ
อืม
อะไรตรงกันนะแต่เรื่องนี้ตรงกัน
อืม
เอาเหรอ
ใช่ไม่รู้มะม่วงมันมะม่วงเป็นปะถ้าเธอขึ้นเตียงนอนเธอเธอมีความรู้สึกว่าต้องมันต้องมันจำเป็นไหมที่ต้องอาบน้ำก่อน
อืม
อื
จำเป็นปะหรือว่าไม่เป็นไรก็เปลี่ยนชุดก็แล้วก็นอน
ม
อืม
ได้
ก็
แบบ
โอเคปะสำหรับ
มัน
เหนื่อยๆกลับบ้านมา
มะม่วง
ก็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 ทำได้แหละแต่ว่าแบบแอบรู้สึกนิดนึงว่าคือยังไม่ได้อาบน้ำนอนจะสกปรกปะวะอะไร
เหนื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่
เนี่ยเออ
อืม
า
คิดนิดนึง
ไม่
แต่ก็ไม่
ถ้าเกิดคิดนิดนึงอ่ะแล้วสามารถนอนโดยที่ไม่อาบน้ำได้ไหม
อืม
ได้
เออนั่นไงแฟนเราก็เป็นเว้ย
ทำไม่ได้ อืม
ได้
นอนได้ไม่เป็นไรแต่เราอะไม่ได้
ใช่
เราจะต้องไล่ให้นาง
ไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เลย
เรา คือเออเราก็ไม่ชอบนะเราต้องไล่ให้นางไป
หรอ
ใช่
อาบน้ำแล้วนางก็จะบอกสกปรกก็ไม่ตาย
ของเรานางบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าเออยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแบบยังไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าคือ
อืมอืม
ไม่น้ำผึ้งก็ไม่ได้ขึ้นเตียงนะไม่ได้เข้าฟูตงอะไรเงี้ยก็คือนั่งอยู่บนเก้าอี้อะจะนั่งเท่าไหร่ก็นั่งไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบอะไรอ่ะแบบมันต้องแบบมีความรู้สึกมันเป็นคนไทยเปล่าวะที่แบบอาจจะเป็นคนไทยหรือเปล่าที่รู้สึกว่าถ้าเราขึ้นบนเตียงแล้วเราต้องสะอาด
อืม
อื
ใช่
แล้วเราถึงจะขึ้นบนเตียง
ม
ไม่ว่าจะเมาเหล้าหยำเปแบบง่วงหรืออะไรขนาดไหนก็ตามกลับบ้านตีสาม
ใช่ ก็ต้อง อาบน้ำก็ต้องอาบ
ก็ต้องอาบ
อาบ
น้ำ
น้ำ
น้ำก่อนนอน
อืม
ใช่
ใช่แต่แฟนเราไม่ไม่ไม่โอเคไม่แบบอะไร
ไม่ อืม
อืม
ก็ได้ไม่อืม
คือจิตสำนึกเขารู้แหละว่ามันสกปรกแบบเออแต่ก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่เป็นไรเออไม่ได้แบบเรื่องสกปรกก็ไม่ตาย
นี่ชอบคำนี้มากเลย
ทุกอย่างใช่คือคือแบบแบบทุกอย่างเวลาบอกนางอืม
นี่นะคือ อันนี้หมายความว่าคนไทยทุกคนก่อนนอนก็ต้องอาบน้ำ
อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้แต่ว่าแบบ
อาจจะไม่ทุกคนเอออย่างน้อยก็สอง
แต่ส่วนใหญ่
เออสองคนเนี้
คนแล้วแหละที่แบบ
อ่าโอเค
ยอืม
อืมที่แบบต้องอาบน้ำ
โอเคเดี๋ยวทุกคนเป็นใครบ้างคอมเมนต์มาหน่อย
เออใช่เป็นป้าที่บ้านก็แบบเหมือนเหมือนเข้าบ้านอืมแบบแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็ถอดรองเท้านะเหมือนแบบเข้าบ้านมาแล้วก็จะแบบให้ให้ล้างมือ
เออที่คนไทยก็ถอดรองเท้า
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่ล้างเลยแฟนเรา
อืม
เออก็แบบเข้ามาแต่ว่าตอนนี้นางก็ดีขึ้นเยอะเข้ามาก็แบบล้างมืออะไรอย่างเงี้ยอืมใช่เฮ้ยแต่แบบอันนี้
อืม อืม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  อืม
ผู้ชายญี่ปุ่นปะวะ แฟนเรากลัวไหมผู้ชายญี่ปุ่นกลัวแมลง
แต่เราก็เป็น
กลัวแมลงปะ
มาเลนซาบ
ใช่กลัวไหมเราต้องเป็นคนฆ่านะเว้ยแล้วเรากลัวแมลงสาบมาก
แมลงทุกชนิด
หลายเราต้องเป็นคนฆ่าถ้าเราจะเป็นลม
แต่ว่าเรา
มะม่วงถ้าอาสมมติถ้ามีแมลงสาบ เธอกลัวปะ
จริงๆเราก็ไม่ชอบอ่ะ
เออใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่าผู้ชายญี่ปุ่นอะกลัวแมลงมาก
อืม
ไม่ชอบมาก
แล้วไม่เราว่าเธออะแข็งแข็งแกร่งกว่าเขาเพราะว่าแฟนเราอะกลัวแมลงเหมือนกันแต่เราอะกลัวกว่า
แข็งแกร่ง
คนที่จัดการก็เลยเป็นแฟน
อืม
เอออ่า
อ่า เหมือนของเราเรามีความรู้สึกว่าคนไทย ไม่ค่อยกลัวแมลงหรือว่าอาจจะเป็นเพราะประเทศไทยมันแมลงเยอะ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบที่บ้านเราก็กลัวนะแต่แบบเออทุกคนแบบก็คือได้อะเหมือนแฟนเราอะผู้ชายคนญี่ปุ่นที่แบบคนอื่นที่รู้จักกลัวแมลงมากเลยเราว่าคนว่าญี่ปุ่นไม่ค่อยมีแมลง
อืม ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ใช่ถ้าจะที่ไหนเนี่ยก็คือเดินเดินข้างนอกปุ๊บก็เจอมาเลยมาเลยมาเลยใช่ปะ
หรือเปล่าไม่ค่อยเจอ ก็แค่ summer ใช่ อืมอืมอืมใช่แบบที่ไทยแมลงเยอะ
แต่แบบ
แล้วก็แบบอืม
ญี่ปุ่นอะแมงมุมเยอะมากแล้วเราก็กลัว
อืม
เมงอะไรนะ
แมง
แมงมุม
แมงมุมแบบ spider
สไปเดอร์
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเจอเออแต่เราก็แบบเราอะไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวหนอนอะไรอย่างงี้กลัวปะกลัวกลัวมะม่วงกลัวหนอนปะ
อืมก็ อันเนี้ยเราเราไม่ค่อยชอบแบบแมลงสาบแล้ว spider ก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่าแบบพอจับได้
อืม อืม อ่าอ่า
แต่แมลงสาบที่เจอในบ้านเนี่ยเราก็กลัว
เออ ใช่
แต่เจอกับข้างนอกเนี่ยไม่มีปัญหา
ใช่เรากลัวแมงสาบมากแต่เราว่าแมงสาบญี่ปุ่นเว้ยอันนี้นอกเรื่องอะนะแมงสาบญี่ปุ่นไม่ค่อยน่ากลัวเท่าแมงสาบไทย
ไทยไม่น่ากลัวหรอ
เธอไทยมันน่ากลัวมากมันเหมือนมันมีตาเว้ย เธอเคยเห็นแมงสาบที่ไทยหรือเปล่า
ก็ก็ก็สีสี
ถ้ายิ่งใครยิ่งกลัวมันยิ่งเดินไปหา
น้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ ใช่สีน้ำตาลน้ำตาลแล้วตรงหัวมันอะเป็นตามัน
ที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสีดำด
ใช่สิญี่ปุ่นมันมีความรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเออมันเหมือนคาบุโตะอ่ะมันเหมือนบีโทป่ะ มันมันใช่ใช่มัน
ำคาบุโตมุชิโร่ อ๋อ
มันเหมือนมันเหมือนแบบดังโกมุชิอะ มันเหมือนโรลี่โพลี่มันมันไม่ค่อยมันเหมือนด้วงอ่ะแต่แมลงสาบที่ไทยอะเราว่ามันน่ากลัว
อ๋อ อ๋อ
แมลงสาบญี่ปุ่นจะอ้วนๆกลมๆตุดๆแต่แมลงสาบที่ไทยที่ไทยจะแบนๆ
ใช่
แล้วก็เรียวๆแล้วก็มันฉลาดมากแล้วว่าแมงสาบที่ญี่ปุ่นมันโง่
เออ เออ
แต่ว่า
เราก็เลยแต่เราว่าแบบแฟนเราจะกลัวมากแมงสาบแมงสาบที่ญี่ปุ่นถ้าแบบนางเจอแมงสาบนางจะเฟลมาก
อืม
นางจะกลัวแต่เราว่าที่ไทยแมงสาบมันฉ่ำไงเราก็เรากลัวด้วยนะแต่เราก็พอมีภูมิ เรากลายเป็นว่าเราต้องเป็นคนฆ่าแมลงในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เรา ทำไมเราไม่เห็นมีภูมิอะไรเลย
แต่ไม่มีภูมิหรอก
เราให้แฟนจัดการหมด
เหมือนเจอมดอะไรอย่างเงี้ยแบบเจออาลิเราก็แบบนางก็กลัวแหละ
เรื่องแมลงเราไม่ยุ่ง อะถ้าถ้ามดอะเรายังพอได้อยู่แบบโรยแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ฆ่าทุกอย่างเลย
เจี๊ยบผู้ฆ่าแมลง
ไม่ใช่
สุดยอด
ฉันก็กลัวนะแต่ว่าถ้ากลัวแล้วฉันก็จะฆ่าไงฉันก็จะแบบไม่เอา
เราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมซื้อสเปรย์ทุกอย่างสเปรย์ทุกช่อง
อืม
แล้วก็แบบ room spray ก็จะเป็นแบบพวกกลิ่นที่แบบแมลงไม่ชอบทำทุกอย่างไม่ให้มีแมลง
อืมอืม อืมแต่ว่าแบบเออนั่นแหละก็เรามีความรู้สึกว่าผู้ชายไทยไม่ค่อยกลัวแมลงอันนี้แบบไม่ใช่เฉพาะแบบ
อ๋อ
คนที่เคยเป็นแฟนด้วยนะใน general
อ่า
อ่าอ่าแต่อันเนี้ย
แบบที่รู้จัก
อ๋อเหรอ
จริง
เหรอ
ใช่ในเรามีความรู้สึกว่าผู้ชายไทยไม่กลัวแมลงไม่คือกลัวแหละแต่ว่าแบบเขา strong กว่าผู้ชายญี่ปุ่น
คือเหมือนเขาต้องแอบแมนด้วยอ่ะแบบผู้ชายไทยคือถ้าสมมติว่ากลัวแมลงอ่ะมันจะรู้สึกแบบมีความสาวอ่ะ
อ๋อ
อ่า
แบบอุ้ยกลัวแมลงอะไรเงี้ย
อ่า
โดนเพื่อนล้อนะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเออนั่นนะก็แบบ
ไอซี
เป็นอีกข้อหนึ่งที่ว่าเออพอคุยแล้วก็เออว่ะ
เราอยากรู้เรื่องเนี้ย โอฟุโรอะ
อืม
การเข้าอาบน้ำอะที่ญี่ปุ่นมันจะแช่น้ำใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืม
ที่บ้านมีลำดับการเข้าไหม
เราเข้าก่อนเสมอ ก็คือเราเข้าก่อนเสมอใช่เพราะว่าแฟนเรารู้ว่าเราไม่ชอบไม่ชอบสกปรก
ใช่ ใช่
แล้วนางจะเข้าทีหลังเราจะได้
นางลงนางชาว shower ก่อนหรือว่านางลงก่อน
อ๋อถ้านางถ้าเราเข้าก่อนแต่เราจะ shower แล้วเราก็ลง
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนางอะ
แล้วเราก็ออกแล้วก็เป็นนางนางก็ลงนางก็ลงเลย
ลงเลยปะ เหมือนกัน
ก็นั่นแหละก็กลับมาถูกที่กลับมาสู่
ว่า
ว่าสกปรกก็ไม่ตาย
ใช่
แต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือเพื่อนคนไทยในญี่ปุ่นเนี่ย หลายคนบอกแบบนั้นการแช่การแช่การแช่อาบน้ำที่บ้านเนี่ย
ว่า อืม
ยังไงก็อยากจะเข้าก่อนเลย
อืม
ไม่ไม่เอาแบบว่าให้แฟนแช่แล้วค่อยค่อยค่อยแช่ไม่เอา
เขาก่อนอืม เราว่าอาจจะเป็นผู้หญิงด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าแบบเป็น แฟนในแบบผู้หญิงเป็นคนญี่ปุ่นแล้วผู้ชายเป็นคนไทยเราว่าผู้ชายคนไทยก็จะให้ผู้หญิงเขาก่อนให้ผู้หญิงญี่ปุ่นเขาก่อน
อ่าฮะ
เราว่ามันเป็นอาจจะเป็นแบบเจน t l e m แมนอะ
อืมแต่กลับกันถ้าเกิดแบบผู้หญิงญี่ปุ่นมาทีผู้ชายคนไทยอะผู้หญิงญี่ปุ่นก็อาจจะเสียสละให้เขาก่อนหรือเปล่า
นึกออกไหมที่แบบให้ผู้หญิงเข้าก่อนอืม จริงปะ
อืมนั่นก็อาจจะแล้วแต่นะ
เพราะว่าอย่างบ้านพ่อแม่ของสามีเราอ่ะเขาก็จะแบบเหมือนให้ผู้ชายเข้าก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอ
ซึ่งเราอ่ะก็คือแบบถ้าผู้ชายเข้าก่อนเราเข้าต่อใครไม่ได้เลยเรารู้สึกว่า
ืม อืม เราเราหยุดหยุยเออถึงแม้จะเป็นของแฟนเราก็เหอะเราก็หยุดหยุยใช
สกปรก อืมเราอยู่กี่ใช่ ใช่ แล้วเราก็รู้พฤติกรรมแฟนเราว่ามันเข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะจุ่มลงไปในน้ำเลยอาจจะมีล้างตัวให้แบบมันรู้สึกว่าใจสะอาดนิดนึงเออ
่ ไม่ได้แบบถูสบู่อะไรอย่างนี้อืมใช่แต่ว่าเหมือนที่บ้านเราก็เราลงก่อน
ใช่ ใช่ ดังนั้นแฟนเราก็เลยจะเสียสละให้เราลงก่อน
อืมใช
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นทีหลังว่า
่ เออ
ทำไมถึงไม่อาบน้ำถูสบู่นู่นนี่นั่นก่อนลงอ่างรู้ไหมมันสกปรก
ใช่ ใช่
อืม
อืมที่บ้านเราก็ลงก่อนเหมือนกันอืมเหมือนอย่างถ้ามะม่วงแบบอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่
relationship กับผู้หญิง
อืม
คนอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนญี่ปุ่นก็ได้
ไทยก็ได้คนญี่ปุ่นก็ได้
อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าแล้วแบบเหมือนถ้าแบบแต่งงานกันเรียบร้อยอะแล้วแบบเข้าโอฟูโรเนี่ยถ้าผู้หญิงบอกว่าเธอต้องเข้าหลังฉันฉันไปแช่ก่อนแล้วเธอค่อยแช่มะม่วงจะโอเคปะ
อืม โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่
อืม เออ
ถ้าสมมติทำทำแบบนี้เราก็ไม่ทะเลาะกันก็โอเค อืม
อะไรก็ได้เพื่อให้อีกฝ่าย happy
ใช่ ใช่เราเพราะว่าเราเราไม่เราเราไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม
เอาผู้ชายจะไม่ค่อยคิดอะไรขนาดนั้น
เออเราว่าผู้ชาย เราว่าอาจจะเป็น ทั่วโลกเลยเปล่ามั้งที่ผู้หญิงจะมีความรู้สึกซีเรียสเรื่อง hygiene
อืม
อืมอืมอืม
มากกว่าที่แบบเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ผู้ชายอืม
แต่ว่ามัน ด้วยร่างกายผู้หญิงเนี่ยมันสามารถแบบติดเชื้ออะไรแบบง่ายด้วยอ่ะอืม
ง่ายกว่าอ่าก็เป็นไปได้นะ
ใช่
มีอะไรอีกไหมที่อยากจะพูด
เวลาผู้ชายญี่ปุ่นอยู่ต่อหน้าที่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแบบ แสดงความรักว่าไม่จูงมือไม่อะไรอะไรเงี้ย
อ
อ่าก็คือข้างนอกใช่ไหม
ื ม
คือสมมติ
นอกบ้าน
อย่างสมมติน้ำผึ้งอยู่กับแฟนสองคนใช่ไหม
อืม
ก็จะแบบมีจูงมือมีอะไรบ้างแต่ก็แบบ
อืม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 
นางก็จะแบบไม่ค่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่กันสองคนก็จะแบบ
อื ม
กุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติโดยเฉพาะยิ่งเวลาที่อยู่ต่อหน้าพ่อแม่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ
อืม
ไม่เขาไม่เคยเดินจูงมือเลยนะไม่จับมือไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย
อื
อืม เราก็ไม่ทำนะถ้าจะโตหน้าพ่อแม่หรือโตหน้าแบบคนอื่นๆอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยทำ
ม อืมอืม
ทำไมคะ
ก็แยกแยกแบบว่า private อยู่กันสองคนกับอยู่กับคนของคนอื่นอะไรเนี่ยแต่แต่
อืมแบบเป็น public เออ
public กับ private เนี่ยแยกกัน
อื
แต่ว่า
ม
พับบิกอะเราก็เดทกันอยู่นะ
อ่ะแต่ว่าถ้าสมมติเนี่ยนะก็สมมติวันคริสต์มาสอะไรเนี่ยก็ไปสมมติ
อืม จับมือกันก็แบบโอเค
อ่าหน้าสถานีรถไฟอุเมดะเลยไปดูอิลูมิเนชันคือเยอะอะไรเนี่ยโอเค
อืมอืม อืม อืมอืม
ถ้าจะแบบนั้นโอเค
อื
ก็คือไม่มีคนนำก็เลยแบบ
ม
อื
เขินๆที่จะทำอย่างเงี้ยหรอ
ม ก็มันเป็นมันเป็น มันเป็นก็ก็แยก private public กับ private นิดนึงแต่ว่าค่าจูงมือดึงถนนอะไรเนี่ยเราเนี่ยโอเคเนี่ยนะแต่ชุบหรืออะไรเนี่ยก็แบบ
อืมอืม อืม
อืมไม่ใช่ตอนนี้อะไรดีกว่าอะไรอะไรเนี่ย
เอออันนี้ก็แบบเราก็แบบมีความรู้สึกว่า ก็ไม่นะ
อืม
ถ้าแบบแต่แฟนเราก็ไม่สนใจแล้วเราก็ไม่สนใจก็เลยแบบว่าจับมือนี่จับ
อืม
แต่แฟนเราก็จะแบบจับมือจับไปแล้วนางก็จะแบบบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนางแบบรำคาญ
อืม
เออแต่ว่าเราก็ชอบจับมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบให้แบบมากอดอืมก็ไม่ค่อยเออใช่
อืม อืม เพราะเนี่ยเป็นคนติด skinship
อ่า
ระดับหนึ่ง ใช่ แล้วแบบเดินกับเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยก็แบบก็จับมือวันนี้เดินกับเจี๊ยบก็แบบก็กอเจี๊ยบก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน เออแต่ว่า skinship แต่เราไม่ไม่ไม่ skinship กับผู้หญิงเออไม่ใช่กับผู้หญิงสิคือแบบพูดไม่ใช่ทำแบบแต่ผู้ชายนะคือแบบเราไม่
อืม
skinship อ่ะอืมเราเราไม่ค่อย
อืม
skinship เท่าไหร่เราก็เลย แฟนเราก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้หรือเปล่าเออกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่แบบกับเรื่องจุ๊บหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้แบบต้องแบบข้าง แบบพับบิกเออ
ต้องทำแบบดูดลิ้นฉันซิตรงแบบชินโอซาก้าดูดอะไรอย่างนี้คือแบบมันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้เหมือนกันต่อให้แบบจิ้งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดูแล้วดู
ดีฟเลยดีฟเลย
ดีฟเลยดีฟเลย
เอออย่างนั้นนะก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบอย่างจูงมือจับมืออะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะแบบบางทีแบบแฟนก็แบบไม่ได้
อืม อืม อืม
ไม่ชอบ
เออไม่ชอบอืม
อืมไม่ชอบก็เอ็นดูก็อาจจะเป็นแบบ
ใช่
นิสัยแต่ละคนหรือเปล่า
อืมไม่เหมือน
อืม
แต่แบบบางคนก็ชอบนะ
ใช่
เหมือนอย่างแบบมีเพื่อนเราผู้หญิงญี่ปุ่นบางคนก็แบบชอบทำอย่างนี้แบบเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เดินเดินตัวของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนหรือเปล่าอืมเรามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเพื่อนคนไทยบางคนก็ชอบจับมือบาง
อืมอืม อืมอืม
อืม
คนก็ไม่ชอบจับมืออะไรอย่างเงี้ยอืมก็แบบอาจจะแบบแล้วแต่คน
อืมอืมอืม อยากจะถามเลย
อืม
คืออันนี้ผมรู้สึกเนี่ยนะความแตกต่างไทยกับญี่ปุ่น
อืม
ของผู้หญิงเนี่ยนะก็เขาตรงที่คบกับคนญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็ไปหาพ่อแม่เนี่ยเรื่องใหญ่มาก
อื
เพราะเหมือนว่าเหมือนว่าจะตัดสินใจกับแต่งงานกับเขาอะไรเนี่ยส่วนทองคบกับคนไทยเนี่ยคบกันปุ๊บเขาบอกว่าซาดิสนี่มาหาพ่อแม่ฉันไหมอะไรเนี่ย
ม อื ม อืมอื ม
คือสำหรับเราเนี่ยแบบ culture shock มากจนแบบว่าตอนแรกเราไม่รู้วัฒนธรรมนี้ก็เลยเราปฏิเสธไปเลยไม่อยากเจอเพราะว่าไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย
อืม อืมอืมอืม
เออ
เนี่ย
เออเออเออ
แล้วตอนที่คบกับคนญี่ปุ่นแล้วปุ๊บ
อืม
พาแฟนไปเจอพ่อแม่ไหมตอนที่ยังไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับเขาอะไรเนี่ยนะ
ยังไม่ได้แต่งงานอืมใช่ ก่อนแต่งงานเราก็มาเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยมากเพราะว่าแฟนเราอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมถ้าไม่เจอที่ไทยก็เจอที่ญี่ปุ่นถ้าไม่เจอที่ญี่ปุ่นก็เจอฮ่องกงเจอมาเลอะไรใกล้ๆเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นแฟนก็อยากจะพาไปเจอพ่อแม่เราก็ไม่เราก็ไม่มายนะมัน
อืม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  อืม
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องคนไทยหรือเปล่าที่แบบ การที่แบบเหมือนเหมือนสังคมครอบครัวแล้วไปเจอพ่อแม่เออก็ไปดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบ ถ้าเราไปเจอพ่อแม่เขาแล้วมันแค่แบบ Step ต่อไปก็คือการแต่งงานอย่างเดียวไม่สามารถ go back ไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็เออก็ก็ไปสิก็แบบเออชิลๆแต่ว่าแฟนเราก็อาจจะแบบคนญี่ปุ่นหรือเปล่าที่แบบว่ากูจะแต่งงานกับอีนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันจะแบบ marry คนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไม่รู้ว่าน่าจะคิดแบบนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับคนไทยก็ก็ก็ไปดีก็ชิลๆอืม
อืม
แต่ของของน้ำผึ้งอ่ะจะเป็นแบบถ้าคบแบบไม่ว่าคบใครก็ตามอ่ะแบบต้องแบบจริงจังระดับหนึ่งถึงจะพาไปเจอที่บ้าน
อ๋อเหรอ
อ
เพราะแบืบไม่เป็นคนไม่ชอบให้ใครเข้าบ้านซีซัว
ม อ
อ่
เอือก็ด้วย
ม
า
ความที่แบบเป็นเป็น introvert ด้วยแล้วก็แบบ
อืม
จริงๆก็คือแบบเห็นทำเพจอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่มี privacy สูงจะพาใครเข้าบ้านนะก็จะแบบ
ให้แน่นอนก่อนอืม
คิด เออให้แน่นอนก่อนคบไปแบบ
อืมอืม
แน่นอนก็คือแบบเคยพาแฟนเข้าบ้านแค่คนเดียวแต่
อืม อื ม
อย่างคนไทยอย่างเงี้ยคบมาแบบสามคนเคยพาไปแค่คนเดียวแล้วก็อีกคนนึงก็คือแบบสามีคนปัจจุบันเ
อ
อ่
พราะว่า
ืม
า
เหมือนตอนนั้นแน่ใจแล้วว่าจะแต่งงานก็เลยให้เจอ
แต่งงาน อ่าถ้าสมมติเนี่ยนะคบกับคนญี่ปุ่นเดี๋ยวบอกว่าโอเคสัปดาห์สัปดาห์หน้าก็อยากจะพาแฟนไปเจอพ่อแม่แล้วแฟนของญี่ปุ่นเขาปฏิเสธเนี่ยรู้สึกยังไงเสียใจไหม
อืม ก็แบบนิดนึงนะแสดงว่า
อืม
ถ้าแบบเหมือนแบบอยากไปเจอเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบแสดงว่าไม่ได้จริงจังกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแบบ
อ่า
คือแบบคบซ้อนหรือเปล่าไม่ได้จริงจังหรือเปล่าทำไมเจอไม่
อ่
อืม
ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
า
ไม่อยากจะให้ <coughs> ความสัมพันธ์ไม่อยากจะให้ relationship นี้มัน public หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่า
something หรือเปล่าอื
I see I see
ม ใช
คือด้วยความที่รู้
่
culture ของคนญี่ปุ่นว่าการเจอพ่อแม่มันหมายความว่ายังไงอะถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ให้เจอก็คง
อืม
fail แต่ถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
กลับกันไม่รู้ว่ามันมี culture นี้ว่าเจอพ่อแม่คือ step ต่อไปคือแต่งงานอะ
แต่งงาน
อืม
ก็ก็คงไม่ได้แบบ
อืม
fail ขนาดนั้น
อื
อื
อะไรเงี้ยก็
ม
ม
คงคิดว่าเออไม่เจอก็ไม่เจอแบบเรื่องอืมก็ไม่
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
เป็นไรอะไร
เออ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ กลับกันคือถ้าสมมติว่าไม่ใช่แฟนคนเนี้ยแล้วแบบถ้ายังไม่ได้แต่งงานหรือว่าไปคบคนอื่นแล้วแบบเขาก็แบบไม่ให้เจอแล้วแบบเราก็ยังไม่ได้จริงจังกับคนนั้นเขาปฏิเสธมาแล้วก็แบบ
อืม อืม
ไม่ไม่เจอก็ก็ไม่เจอแบบ
อื
อืม
อืม
มคุยกันมาเกือบห้าสิบนาทีแล้วโอเคสุดท้ายก็มีอะไรฝากกับผู้ชมในช่องญี่ปุ่นใหม่ไหมครับ
ฝากผลงานก็ถ้ามาเที่ยวโอซาก้าก็เข้าไปดูติดตาม Facebook ได้นะคะในก็เพจซารุจังโอซาก้าเราจะบอกว่าคนที่แบบติดตามมะม่วงอ่ะคือแบบมะม่วงทำงานหนักมากทุกคนคือแบบทุกคนแบบโชคดีมากที่แบบมี creator ที่ dedicate แบบ dedicate แบบ dedication กับให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับผลงานไม่ว่าจะเป็นด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอย่างเช่นมะม่วงนี้ก็แบบอย่างเราอ่ะเราแค่แบบเรามีงานประจำแค่เราแบบแบบครึ่งขาครึ่งหนึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ได้ไหมนะอืมเราก็แบบมีคนตามพอสมควรเรายังมีความรู้สึกว่ามันยากนะเว้ยมันแบบมันเหนื่อยมันใช้พลังชีวิตเยอะแต่แบบมะม่วงคือแบบขยันทำงานมากทุกครั้งที่เราเจอมะม่วงเราจะแบบแม่งทำได้ยังไงวะคือแบบทุกอย่างคือแบบนี่แบบคิด คิดในสมองแล้วก็ต้องแบบมือข้างนอกก็ทำด้วยเออ physical ก็แบบทำงานไปด้วยก็แบบว่าเออก็ทุกคนก็แบบโชคดีมากที่มีเออเป็นอินที่ติดตามอินฟลูเอนเซอร์แบบมะม่วงเนี่ยก็อืมฝากติดตามมะม่วงต่อๆไปด้วยนะคะอืม
รับรับรับถ่ายรูปใช่ปะรับงานถ่ายรูปเนาะ
เออใช่รับถ่ายรูปก็
อ่า
เผื่อถ้าทุกคนมาเที่ยวโอซาก้าแล้วก็ลองดูเออเจมีผลงานซานุกราเฟอร์นะคะก็ลองเข้าไปดูได้ถ้าชอบผลงานการถ่ายรูปของเจียก็ไปถ่ายรูปด้วยกันได้ค่ะแต่ว่าเราทำงานประจำแล้วก็รับไม่กี่วันนะเดือนหนึ่งก็ลองดูค่ะว่าเผื่อได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่
อืม ติดต่อได้
ฮามิ
ใช่
ค่ะก็ถ้าใครไปชิโกกุหรือว่าไปสวนสนุกหรือเรามีคำถามเช่นพวก ยู เอส เจ Disney ก็ส่งเข้ามาถามได้ ก็จะถ้าเกิดไม่คือชิโกกุมันกว้างมากการเดินทางก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงถ้าอะไรที่แบบเราสามารถช่วยได้เราก็จะไปหาคำตอบมาตอบให้
อืม
น้ำปุ้นจันอยู่ที่จังหวัดโตคุชิมะซึ่งเป็นบ้านเกิดมะม่วงนี้เอง
อืม อืม
ตอนนี้ดีใจมากเลยนะเพื่อนคนไทยอยู่โตคุชิมะซึ่งโตคุชิมะเนี่ยเป็น บอกเลยว่าชนบทมาก
บ้านนอกมาก เราไม่อยากจะบอกว่าตอน
บอกเลย
summer เอ้ยไม่ใช่ summer ปีที่แล้วที่ผ่านมาเราไปโทคุชิมะมา เราชอบมากเลยมันบ้านนอก
ใช่
มี
อะ
ไหม
คนตกรถไฟค่ะมีคนตกรถไฟ
รถตกรถไฟอะคือรถไฟคือมันยากเราว่าการเดินทางในโทคุชิมะแถวๆนั้นนะก็คือถ้าไม่มีรถอะลำบากมากนะเพราะว่า
จริงจริง
มันเหมือนรถไฟมันน้อยบัสก็น้อยแล้วรอบที่มัน connect กันอะมันน้อยมากถ้าพลาดรถไฟรอบนี้ไปแล้วก็คือจบแล้วเราไม่สามารถขึ้นรถไฟรอบอื่นได้แล้วเพราะว่า
อืม จริงจริง ใช่
มันไม่มีบัสเวลานั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่าธรรมชาติคือ
จริงจริงจริง
number one
จริง
สวยมากจังมันยังไม่ช้ำคนยังไม่เที่ยวเยอะก็ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นอยากได้เที่ยวแบบไม่ซ้ำใครชอบธรรมชาติก็ลองไปโทคุชิมะดูไม่ผิดหวัง
สวยมาก บ้านเกิดก็บ้านเกิดได้เลย
ไม่ผิดหวังแน่นอนอืม
ใช่
ซากุระสวยมากบอกเลยดูอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่ทำสวยอืม
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยหมอว่าว่าจะจัดทัวร์พาคนไทยไปเที่ยวที่บ้านเกิดมาเมื่อนี้เองก็มันก็
โอ้ เออ ควรนะ
one day trip หรือว่าสองวันหนึ่งคืนอะไรเนี่ยที่แบบคนที่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อ
เออ เราว่าดีมากอืม
option แบบ optional tour อะไรเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
ก็พาไปที่ unseen หมดเลยที่ไม่มีอยู่ใน guidebook อะไรเนี่ยนะ
อืมใช่ แล้วว่าคนน่าจะติดตามคนน่าจะชอบมันเป็นเป็นตอบโจทย์นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมาเที่ยวกันเองเยอะแต่
ใช่ไหม
ใช่
ว่ามาเที่ยวกันเองแต่ก็อยากได้ความแบบสะดวกสบายในระดับหนึ่งก็เหมือนแบบมาเที่ยวเจ็ดวันแล้วก็แบบซื้อทัวร์มะม่วงสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็สบายมันก็คุ้มอืม ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะจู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 
โอเคครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับ